โดยมีการเข้มนะฮะในเรื่องของการสำรองน้ำนะครับ เน้นสำรองไว้อุปโภคบริโภคนะครับ จนถึงฤดูฝนปีหน้านะครับ ดร.ธเนศ สมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา กล่าวถึงสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำและแม่น้ำสายหลักๆต่างๆนะครับ เพื่อบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องและก็เหมาะสมในแต่ละพื้นที่นะครับสำหรับสถานการณ์น้ำนะครับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศมีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้นประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การได้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ลุ่มน้ำเจ้าพระยา สี่ เขื่อนหลัก ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร มีน้ำใช้การได้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งประเทศใช้น้ำไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีการใช้น้ำไปแล้วประมาณ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่เป็นสถานการณ์การใช้น้ำล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีการรายงานออกมานะครับ โดยการเพาะปลูกนาปรังในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีแนวโน้มลดลง เกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวนาปรังรอบแรก เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ชลประทานในพื้นที่ขอความร่วมมือเกษตรกรไม่ทำนาปรังในรอบที่สองนะครับ แล้วก็ร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดใช้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค แล้วก็รักษาระบบนิเวศไปจนถึงต้นฤดูฝนปีหน้านะครับ ก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งฤดูฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ฝนก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้เขาก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำนาปรังนะครับ อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของนาข้าวได้นะครับ